จงหาข้อดีในการบอกลาให้ได้ เช่น บอกลาคนรัก บอกลาการงาน อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิต บางครั้งเราไม่ได้รับมือกับการบอกลา เช่น การจากไปของใครบางคน การจากไปของงานบางงาน หรือการจากไปของเงินที่เรามี ในชีวิตของคนเรานั้นมักจะมีความสุข แน่นอน ทุกๆคนต่างอยากจะมีความสุขกันทั้งนั้น แต่ว่าการพลัดพรากมันก็เกิดขึ้นได้ บางครั้งเราต้องออกจากงานที่เราชอบ บางครั้งเราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารัก คนที่เราชอบ บางครั้งเนี่ยการพลัดพรากทำให้เราเป็นทุกข์มาก บางคนเคยรัก หรือบางคนอาจจะไม่รักเรา หรือบางคนอยากถูกรัก บางคนอยากให้รัก และแน่นอนบางครั้งก็เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ บางครั้งเนี่ยคุณล้มเหลวในทางธุรกิจ คุณพลัดพรากจากมัน หรือบางครั้งคุณพลัดพรากจากเงิน ไม่มีใครที่เคยได้แล้วไม่เสียไปทั้งนั้น บางครั้งคุณจะรู้ดีกว่าจักรวาลได้อย่างไร ว่าตอนนี้จักรวาลกำลังตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออก แล้วกำลังจัดเรียงตัวใหม่เพื่อคุณ ทำให้คุณออกเดินทางบนเส้นทางไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด และดีกว่าเสมอ พายุไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อทำให้ทุกอย่างสะอาดขึ้นและดีมากขึ้นต่างหาก เพราะบางครั้งเวลาที่มีพายุเนี่ยมันก็ดูไม่ดีถูกไหมครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตอนที่พายุไปแล้วทุกอย่างก็ดูสะอาดและสงบมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการคุดบายนะครับจากความรักการงานการเงินไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ คุณเป็นคนที่เคยรักถูกรักหรือไปรักเขาข้างเดียว หรือคุณมีความรักในงานล้มเหลวในเงินสำเร็จในเงินบ้างสลับกันไป อะไรก็แล้วแต่ จักรวาลทั้งหมดรู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับคุณ จักรวาลได้มองเห็นแล้วว่ามันไม่เหมาะสมกับคุณจริงๆ และมันมีสิ่งที่ดีกว่าเหมาะกับคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณยังฝืนดันทุลังไปต่อบนเส้นทางที่มันไม่เหมาะกับคุณไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรัก เส้นทางนั้นก็รังแต่จะพบกับความเจ็บปวด บ่อยครั้งเราคิดไปเองว่าเราอยู่กับคนคนนี้ดีที่สุดแล้ว เราอยู่กับงานนี้ดีที่สุดแล้ว แต่จริงๆแล้วจักรวาลเห็นสมควรแล้วว่าไม่ใช่ จึงจำเป็นต้องทำสถานการณ์บางอย่าง เพื่อดึงใครบางคนออกไป ดึงงานบางงานออกจากชีวิตคุณ หลายครั้งที่ความคิดของเราดูวุ่นวาย เพราะว่าเราไม่ได้หาบทเรียนจากเรื่องเรื่องนั้น ลองทบทวนดูในตอนนี้สิว่าหลังจากที่ใครบางคนออกจากชีวิตคุณไป หลังจากที่งานบางงานออกไปจากชีวิตเช่นเดียวกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณ คุณได้เรียนรู้อะไร คุณมีบทเรียนอะไร คุณเริ่มมีรักแท้กับตัวเอง ก็คือรักตัวเองมากขึ้นจริงหรือไม่ คุณเริ่มทำอะไรบางอย่างให้ดีมากขึ้น เพราะคุณอยากจะดีที่สุดจริงหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีปัญหาด้านการเงิน คงเป็นไปได้ยากที่คุณจะศึกษาศาสตร์การเงิน และเข้ามาสู่การพัฒนาตัวเอง ถ้าวันนี้ไม่มีปัญหาคุณอาจจะไม่สนใจเข้ามาสู่โลกออนไลน์ก็ได้ ทุกอย่างแค่เป็นตัวกระตุ้นให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเอง ให้คุณเข้ามาสู่ความเป็นจริงที่คุณควรจะเป็น ทุกอย่างมันแค่กระตุ้นให้เร็วขึ้น จากสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆในชีวิต แน่นอนคุณจะต้องมีศรัทธาในตัวเองอย่างแรงกล้าว่า ชีวิตเราจะถูกส่งไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ และแน่นอนสิ่งที่ดีที่สุดจะถูกวางไว้เพื่อเรา เพียงแค่เราเรียนรู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันให้อะไรกับเรา เพราะว่าในวันนี้คุณอาจจะร้องไห้ แต่ในจริงๆแล้ว วันข้างหน้าที่คุณสำเร็จมากขึ้น คุณจะรู้สึกขอบคุณคนคนนั้น งานนั้น สภาพแวดล้อมเหตุการณ์นั้นๆ คุณจะรู้สึกขอบคุณเหลือเกิน คุณจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ น่าจะออกไปจากชีวิตฉันนานแล้วนะเนี่ย ไองานแบบนี้ คนแบบนี้ ตอนนี้คุณแค่กำลังสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ลองถามตัวเองดูไหมครับว่าตอนนี้คุณได้เรียนรู้อะไร ขอยืนยันว่าคุณผ่านมาได้แน่นอนไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณเจอตอนนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน จงเตรียมดีใจ และแน่นอน จงดีใจกับมันที่มันเกิดขึ้นกับเรา และจงดีใจที่มันไปแล้ว และจงดีใจที่คุณสามารถมองหาสิ่งต่างๆที่มีได้จากบทเรียนเหล่านั้น จงใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม จงใช้ชีวิตที่สวยงาม จงบอกตัวเองว่า bye bye สิ่งเก่าๆ แล้วเดี๋ยวฉันจะมีสิ่งใหม่ๆที่ดียอดเยี่ยมมากกว่าเดิม และนี่ก็เป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิต จงหาวิธีกลับคืนสู่ใจตัวเอง จงหาทางให้เราเดินกลับไปสู่ใจตัวเองมากที่สุด จงเปิดโอกาสให้ตัวเองเดินทางกลับมาสู่ใจของตัวเอง จงอนุญาต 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 เราอาจจะต้องกลับมารับรู้จริงๆในขณะนี้ว่า ตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีโอกาสหรือเปล่า หรือเรารู้สึกว่าขาดโอกาส เรารู้สึกอะไรอยู่ นั่นคือการรับรู้การมีอยู่ของเรา รับรู้การคิดของเรา เรากำลังเป็นอย่างไรในตอนนี้ มันเป็นจุดเริ่ม หรือเป็นจุดปลายทาง หรืออยู่ระหว่างทาง อะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการสิ่งต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณรับรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ อย่าพยายามหาทางกลบเกลื่อนตัวเองว่าฉันไม่ได้คิดมาก ฉันไม่ได้กังวล และฉันไม่รู้สึก ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย อย่าพยายามกางกั้นตัวเองด้วยความรู้สึกแบบนั้น มันจะทำให้เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ สิ่งที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา คือการรู้สึกอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็บอกตัวเองว่าฉันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ วันนี้ฉันอยากจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นลองกลับมาดูซิว่าความคิดเราเอื้อต่อความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าตอนนี้ในชีวิตของคุณมีช้อยเลือกว่าจะตัดสิ่งใด จงตัดสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อไปต่อ และจงเลือก เลือกอะไร เลือกที่จะจริงใจต่อตัวเอง ยอมรับความคิดตัวเอง เลือกที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนดีและดู perfect โดยการลงมือทำอย่างดีที่สุด การบอกลาจากงานบางงานจากคนบางคนก็แค่เป็นจุดเริ่มต้น ให้คุณไปสู่เส้นชัยที่ดีกว่าแค่นั้นเอง เราจงพยายามที่จะฝึกขอบคุณงานบางงานหรือคนบางคนที่เขาทำร้ายจิตใจเราทำให้เราเจ็บปวดใจ ถ้าเกิดว่าเขาทำดีกับเรา แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาไม่มีสถานะก็ไม่มีประโยชน์อะไร จงขอบคุณพวกเขาที่ทำให้พวกเราเจ็บปวดในวันนั้น เพราะว่ามันทำให้เรารักษาระยะห่างของความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้น มันทำให้เราไปต่อได้มากขึ้น มันทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มันคือวิธีที่คุณคิดระลึกถึงตัวเองมากขึ้น เวลาที่ใครบางคนทำให้คุณเจ็บปวด มีอยู่2แบบ คือคุณทิ้งร่างทิ้งตัวเอง กับอีกแบบหนึ่งคือคุณเริ่มระลึกถึงตัวเองมากขึ้น ลองเลือกช้อยดูสิว่าคุณอยากจะเป็นช้อยไหน จงฝึกที่จะย้ายโฟกัสตัวเองไปยังจุดที่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ ลองพิจารณาดูว่าอะไรที่เราไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับมัน ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือสิ่งต่างๆ อะไรที่เราจะต้องย้ายใจของเราไปแปะ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะแปะตัวเองกับเรื่องไหนล่ะ เรื่องที่คุณสำเร็จหรือเรื่องที่คุณขาดแคลน ย้ายไปให้ถูกนะครับ คุณอยากจะมีความรักที่ดี ย้ายตัวเองไปแปะกับความรักที่ดี ตัวอย่างของความรักที่ดี คุณอยากจะร่ำรวย ย้ายตัวเองไปแปะอย่างเรื่องที่ร่ำรวย เรื่องที่มั่งคั่งเหลือเฟือ อะไรล่ะที่คุณจะทำเพื่อควบคุมมัน ก็คือความคิดยังไงล่ะครับ การตัดใจจากบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นคน งาน การเงิน หรืออะไรก็ได้แต่ที่เคยล้มเหลวในชีวิต เจ็บปวดใจในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ว่าเราก็จะต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ยอมให้มันมาทำร้ายเราอีกต่อไป จงหาบทเรียนในเรื่องนั้น แล้วทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องดีๆ จงคิดถึงมันด้วยจิตใจที่แช่มชื่นและสดชื่น จงเรียนรู้ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปกับเรื่องที่คุณเจอ จงรู้สึกหอมหวานจากสิ่งที่คุณเจอ เพราะว่าเมื่อคุณหาบทเรียนได้แล้ว คุณจะได้ทรัพยากรใหม่ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคุณค่าของคุณ แล้วคุณไปแลกกับคนบางคน กับงานบางงาน มันไม่คุ้มกันเลย คุณจะต้องเริ่มฝึกที่จะพินิจพิจารณาให้ชัดว่า อะไรที่มันไม่เหมาะกับคุณ อะไรที่มันไม่ใช่ ซึ่งอยากจะแนะนำเลยว่ามันไม่ง่ายหรอก แต่ว่าจะต้องฝึกทำ เราจะต้องฝึกที่จะให้โอกาสกับตัวเองซะบ้าง ไม่ปล่อยให้จิตใจของตัวเองฟุ้งเฟ้อหลงระเริงกับความเจ็บปวดเหล่านั้น อย่าประมาทกับความคิด พยายามฝึกจับความคิดตัวเองอยู่บ่อยๆ หมดเวลาเล่นแล้ว หมดเวลาอยู่กับคนที่ไม่ใช่ หมดเวลาอยู่กับงานที่ไม่ใช่ หมดเวลาอยู่กับเรื่องที่ไม่ใช่ หมดเวลาเล่นแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเอาจริงของคุณแล้วครับ จงตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนจากวันนี้เป็นต้นไป จงบอกกับตัวเองว่า ฉันจะจบเรื่องนั้นทั้งหมด เรื่องที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ งานที่ไม่ใช่ และสิ่งที่ไม่ใช่ หมดเวลาเล่นแล้ว จากนี้เป็นต้นไป เราจะคอมมิตเมนต์กับตัวเองว่า เราจะลงมือทำงาน จะลงมือสร้างชีวิตอย่างดีที่สุด จงบอกว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรักที่ดีที่สุด งานที่ดีที่สุด เงินที่ดีที่สุด จงมองเห็นตัวเองว่ากำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อยู่ อะไรที่คุณเคยคิดตอนนี้ และคุณคิดว่ามันเป็นความฝันของคุณ ทำมันให้เต็มที่ซะ จงมองให้เห็นความเป็นจริงของตัวเองที่อยากจะเป็น จงมองตัวเองว่าเป็นคนที่มีฝีมือมาก จงมองตัวเองว่าเป็นคนที่ทำงานระดับโลกได้ จงเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้จากสิ่งที่ตัวเองมี จงมองตัวเองว่าสามารถส่งมอบสิ่งสำคัญและของขวัญแก่โลกใบนี้ได้ จงมองที่ตัวเองเป็นสิ่งแรก เราคือสิ่งสำคัญที่สุด เราเก่งที่สุด และจงศรัทธาในตัวเอง จงทำให้ตัวเองรู้สึกอิ่มเต็มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ